ตอนที่2ใครที่เกิดมาพร้อมกับเส้นชีพจรลมปราณ จะสามารถฝึกพลังยุทธและนำมาซึ่งความสามารถที่เหนือมนุษย์ได้ พวกเขาสามารถโค่นล้มต้นไม้ได้ง่ายๆ บดทลายหินเหมือนไม่ต่างจากบดเต้าหู้ ถ้าเป็นผู้คนที่ไม่มีพลังปราณก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการยกหินก้อนเล็กๆ การฝึกพลังปราณมีระดับความแข็งแกร่ง ระดับต่างๆแบ่งเป็น10ระดับ การปีนป่ายขึ้นไประดับที่อยู่สูงขึ้นไป จะทวีความยากเย็นมากยิ่งขึ้น ปราณแรกเริ่ม ปราณก่อตั้ง ปราณแท้จริง ปราณจิต ปราณดิน ปราณฟ้า ปราณจักรพรรดิ ปราณทรราช ปราณราชันจักรพรรดิ และปราณเทพเจ้า ในยุทธภพนี้พลังคือกฎของทุกสรรพสิ่ง ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น เป็นผู้ที่จะสามารถกำหนดความเป็นไปของทุกสิ่งทุกอย่างได้ ผู้แข็งแกร่งจะถูกสรรเสริญ ผู้อ่อนแอจะถูกเหยียดย่ำ เมตตาข้าด้วย แสนรู้ดีจริงๆ ณ เมืองไม่ขาล่อง เจ้าได้ยินมาหรือเปล่า วันนี้ตระกูลเสี่ยวมีงานวิวาห์ เจ้าขยะเซียวเช่จะตบแต่งกับหญิงงามอันดับหนึ่งของเมือง เซี่ยชิงเย่ เซียวเช่อ เจ้าขยะตระกูลเสี่ยวที่เส้นลมปราณพิการนะหรือ ทำไมนางถึงชมชอบขยะเช่นมันด้วย ข้าได้ยินมาว่าบิดาของเซียวเช่อช่วยชีวิตเซี่ยชิงเย่ให้พ้นจากความตาย เฮ้อ ทำไมข้าถึงไม่โชคดีเหมือนมันกันนะ ที่มีพ่อแบบนั้น อย่าพูดเหลวไหล อย่างน้อยมันก็เป็นนายน้อยตระกูลเสี่ยว มันนะหรือนายน้อย เจ้าได้ยินเรื่องกระโถนเน่าของมันหรือเปล่า กระโถนเน่า มันเป็นเรื่องระหว่างเสี่ยวเช่อกับข้ารับใช้ อะไรกันเนี่ย ของเสียมากมายขนาดนี้ ใช่ท้องไส้เจ้ามีปัญหาแล้วหรือ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่ดื่มน้ำมากเกินไปหน่อย นั่นใช่ปัญหาของข้าหรือ เอาออกมาเองก็เอาไปทิ้งเองซะ <laughs> แล้วต่อจากนั้นล่ะ จบแล้วเฟ้ย เจ้าเสี่ยวเช่อต้องเอากระโถนไปจัดการเอง <laughs> เห็นหรือยัง ขนาดคนใช้ยังไม่คิดว่ามันเป็นนายน้อยเลย เฮ้อ น่าสงสารเสี่ยชิงเย่จริงๆ เป็นถึงหญิงงามหนึ่งในล้าน กลับต้องมาตบแต่งกับเจ้าคนไร้ประโยชน์เสี่ยวเช่อ ทำไมเจ้าต้องสนใจเรื่องนี้ด้วย พูดอย่างกับเสี่ยชิงเย่ต้องการจะตบแต่งกับเจ้า ข้าพูดจริงๆ อย่างน้อยข้าก็อยู่ระดับปราณก่อตั้งขั้นที่3แค่ผายลมก็ฝังกลบเสี่ยวเช่อได้สบายสบาย เจ้าควรที่จะระวังคำพูดหน่อย ระดับแค่นั้นเรียกตัวเองว่ายอดฝีมือหรือ เจ้าแก่ไร้ยังอาย ถ้าเทียบกับเจ้าโง่เสี่ยวเช่อก็ถือว่าข้าแข็งแกร่งสิ มีอย่างอื่นอีกหรือ <laughs> ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ข้าก็ไม่เถียง เชื่อน้อยระวังคำคนเวลาเจ้าไปรับเจ้าสาวของเจ้าด้วย นายใจข้าเจ้าดีที่สุดอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องห่วงข้าชินมานานแล้ว ชีวิตแรกข้าเกิดมาไร้วรยุทธ์คนรับใช้ไม่เห็นหัวชีวิตที่สองข้าเป็นถึงผู้สืบทอดแพทย์เทวะ ข้ามาแล้ว ยามใดที่ข้าฟื้นฟูเส้นชีพจรลมปราณได้ข้าจะก้าวข้ามทุกคนแล้วไปยืนอยู่บนจุดสูงสุด ขบวนคุ้มกันตัวเจ้าสาว นี่เรื่องบ้าอันใดกันเจ้าจะบอกข้าว่าต้องไปรับเจ้าสาวกับพวกนี้หรือ ไปฉุดตัวเจ้าสาวแล้วสิไม่ว่า คนพวกนี้ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีสำหรับขบวนคุ้มกันเจ้าสาวของเจ้าเจ้าคิดว่าไง หลานชายของผู้อาวุโสสองเสี่ยวหยาง ท่านพี่เสี่ยวหยางท่านเอาตาหลังมองหรืออย่างไรอย่างน้อยก็ขอคนที่น่ากลัวน้อยกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือ อย่าเข้าใจข้าผิดไปเจ้าจะต้องเฉิดฉายที่สุดในวันนี้ดังนั้นเจ้าจะโดดเด่นได้อย่างไรถ้าขาดเจ้าพวกนี้ ท่านจะบอกว่าข้าต้องใช้พวกมันเพื่อให้ตัวเองโดดเด่นหรือ นายน้อยเสี่ยวเช่อถึงเวลาแล้วเริ่มเดินทางกันเถอะ บอกข้าทีว่านั่นไม่ใช่ม้า เสี่ยวหยางเจ้ารู้ว่านี่คือวันแต่งงานของเช่อน้อยเจ้าไม่เห็นหัวพ่อข้าแล้วหรืออย่างไร ไม่ใช่แบบนั้น ผู้อาวุโสห้าเป็นยอดยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเมคาล่องข้าต้องเคารพยำเกรงท่านแน่นอน แล้วเจ้าม้าแคระนี่คืออะไรเจ้าจะให้เช่อน้อยขี่เจ้าลานี้ไปรับเจ้าสาวงั้นหรือ เอาตรงๆม้าทั้งหมดของตระกูลเราท้องร่วงยกคอกข้าหมดหนทางจริงๆ โวกเวกโวยวายอะไรกัน พี่ใหญ่อยู่หลงลมอะไรหอบมาที่นี่หรือ ข้าแค่มาเดินเล่นมีเหตุใดกันแค่เรื่องเล็กๆไม่ถึงกับต้องลำบากพี่ใหญ่อยู่หลงหรอก ในเมื่อม้าตระกูลเราล้มป่วยข้าขี่เจ้าลานี้ไปก็หาได้มีปัญหาใดไม่ เช่อน้อยอย่าได้คล้อยตามเจ้าเสี่ยวหยาง ดูท่าจะลำบากสักหน่อยนะน้องชายน้อยเสี่ยวเชอ เพื่อเซี่ยฉิงเย่เจ้าสาวสุดสวยของข้าแล้วเรื่องแค่นี้หาใช่ปัญหาอันใดไม่ จริงไหมพี่อยู่หลง ฮ่าฮ่าถ้านั่นเป็นความต้องการของน้องชายน้อยข้าก็ไม่ควรจะรั้งเจ้าไว้ ไปกันเถอะ ทำไมไม่บอกความจริงกับเสี่ยวอยู่หลงล่ะเจ้าเสี่ยวหยางมันแกล้งเจ้าชัดๆพวกมันทั้งสองคน ก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ คิดจริงๆหรือว่าเสี่ยวอยู่หลงจะช่วยพวกเรา ข้าจะไปฟ้องปู่เจ้าก่อนพวกนั้นจะไปไกลกว่านี้ ช้าก่อนถ้าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาข้าคงไม่ได้แต่งงานพอดี งั้นก็คงดีแล้วถ้าเจ้าไม่อาหญิงเล็กท่านว่าไกลนะ ปลาไม่มีอะไรงั้นข้าจะรีบกลับมา เชื่อน้อย ทำไมล่ะ วันนี้เป็นวันมงคลของเชื่อน้อย ข้าควรจะดีใจกับเขาสิ เหตุใดข้าถึงรู้สึกเศร้าเช่นนี้ ข้าขอโทษด้วยอาหญิงเล็ก พี่ใหญ่อยู่หลง เจ้าไร้ประโยชน์ เจ้าบอกว่าพิษสลายใจมันรุนแรงมาก เจ้าเสือเชื่อต้องตายแน่นอน เหตุใดมันจึงมีชีวิตอยู่
กดไลค์กดติดตามด้านล่างได้เลย